สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 10 ตุลาคม พศ 2563 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวศรีภานิยมไทยค่ะ เลขที่ 30
และครับผม นายณัฐพงษ์ ราคำเลขที่ 5 ครับ
และดิฉันนางสาวชยานิสาจันสายพันธ์เลขที่ 26 ค่ะ
ภาคเหนือนะครับ มีเมฆจำนวนมาก และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส
ภาคกลางนะคะ มีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงครามนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26-29 องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคใต้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-34 องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ นครศรีธรรมราช สุรินทร์ และอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศา ถึง 24 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27 ถึง 30 องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี แล้วก็ระยองค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณระนอง พังงา พัทลุง ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 10 ตุลาคม พศ 2563 ค่ะ
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่
ภาคใต้ฝั่งตะ